รถมีเสียงดังขณะปลดเกียร์ P ทำตามนี้รับรองเสียงหายทันทีครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
เชื่อว่าหลายคนนะครับเคยประสบปัญหารถมีเสียงดัง และมีอาการกระตุกนะครับผมเมื่อปลดเกียร์ออกจากตำแหน่ง P ซึ่งผมมีวิธีป้องกันง่ายๆมาฝากกันครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ เสียงที่เกิดขึ้นเมื่อเปลี่ยนตำแหน่งจากเกียร์ P มาเป็นตำแหน่งเกียร์ R หรือเกียร์ถอยหลังนะครับ เกิดจากชุดเกียร์จะมีการเข้าสลักเพื่อป้องกันไม่ให้รถไหลระหว่างจอดรถทิ้งไว้ ซึ่งหากรถมีการขยับระหว่างที่อยู่ในตำแหน่งเกียร์ P ก็จะทำให้ชุดสลักเกียร์มีแรงกดมากขึ้น ดังนั้นนะครับเมื่อดึงคันเกียร์ออกจากตำแหน่ง P ไปยังตำแหน่ง R จึงมีเสียงดังเกิดขึ้นนะครับ และอาจมีอาการกระตุกอย่างรุนแรงควบคู่กันไปด้วย ซึ่งกรณีแบบนี้นะครับพบได้บ่อยเมื่อจอดรถบนทางลาดชัน วิธีป้องกันสามารถทำได้ง่ายๆนะครับ ไม่ว่าจะจอดรถบนทางลาดชันหรือทางราบก็ตามนะครับทำได้ตามนี้ครับ หนึ่ง จอดรถให้สนิท เหยียบเบรกค้างไว้ก่อน สอง ผลักตำแหน่งคันเกียร์ไปตำแหน่ง N สาม ดึงเบรกมือขึ้นจนสุดแล้วค่อยๆปล่อยเบรก สี่ จากนั้นนะครับจึงผลักคันเกียร์ไปตำแหน่ง P เพียงเท่านี้นะครับน้ำหนักของตัวรถก็จะไม่ไปสร้างแรงกดให้กับชุดเกียร์ เนื่องจากเบรกมือนะครับจะเป็นตัวรับภาระดังกล่าวแทน ดังนั้นนะครับเมื่อผลักคันเกียร์ออกจากตำแหน่ง P ตัวรถนะครับก็จะไม่มีเสียงหรืออาการกระตุกให้น่ารำคาญใจอีกต่อไปนั่นเองครับ ยังไงก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ